สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเนี่ยก็อยู่กับหน้าโปรแกรม KMM-TH นั่นเองนะครับเป็นโปรแกรมเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามถ้าผมเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ ก็เข้ามาแล้วใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็กดคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ได้นะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้ครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านสองช่องนี้ก็ใส่ให้เหมือนกันทุกคนเนาะ ถ้าไม่เหมือนกันมันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติครับแล้วก็อ่านเงื่อนไข และข้อกำหนดให้เรียบร้อยทุกคนเนาะแล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับตึ๊กไป กดคำว่าสมัครสมาชิกระบบก็จะสมัครสมาชิกให้เนาะ สมัครแล้วก็มาตรงที่เข้าสู่ระบบทุกคนนะ เดี๋ยวสักครู่ครับเน็ตอาจจะช้าๆนิดนึงทุกคน แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้ครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะ เข้ามาหน้าโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็เข้าที่หมวดหมู่ครับตรงนี้ก็มีหลายหมวดหมู่ให้เราทำการตลาดเยอะแยะมากมายครับมีทั้ง Facebook TikTok IG YouTube ก็มีให้ครบให้เลือกตรงนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำหมวดหมู่ของ TikTok แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่บริการเนาะก็มีผู้ติดตามครับปั๊มวิวตรงนี้ก็ปั๊มได้หมดทุกคนนะ มีครบ เลือกหลายบริการครับตรงนี้ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มวิวแล้วกันนะครับของ TikTok เนาะ ก็เข้าไปที่แอปของ TikTok ของเพื่อนนะตรงนี้ถ้าเข้าในมือถือก็สามารถกดเข้าแอปแล้วก็กดแชร์ลิงก์ได้ตามปกติครับ ถ้าใช้ในคอมก็ดูตามผมแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้รหัสผ่านทุกคนเนาะ ถ้าจะปั๊มให้เพื่อนๆหรือว่าปั๊มให้ใครแล้วก็แค่กดลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ข้างบนมาแค่นั้นก็ได้แล้วครับ สมมติว่าผมจะปั๊มให้เพื่อนเขาเนาะ แล้วก็ค้นหาครับชื่อผู้ใช้ สักครู่นะ ปึ๊บแล้วก็ค้นหาช่องที่เราจะปั๊มเนาะไม่ว่าเป็นช่องเพื่อนหรือว่าช่องของใครก็ตามครับ ปึ๊บผมสมมติว่าผมจะปั๊มคลิปนี้แล้วกันนะครับตรงนี้26 วิวนะตรงนี้ครับ แล้วก็เอาลิงก์ข้างบนมาแล้วผมถ้าเป็นในมือถือก็สามารถกดแชร์ได้เลยครับแชร์ตรงนี้เนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์มาครับ ถ้าเป็นลิงก์ในคอมก็กดข้างบนตรงนี้มาทุกคนเนาะ เราเข้าที่หมวดหมู่ครับทำมาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เข้าที่หมวดหมู่แล้วก็ปั๊มวิวนะครับ แล้วก็กดใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกลิงก์มาแล้วผมแล้วก็ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ10เนาะ สูงสุดถึง2ล้านเลยทีเดียวครับตรงนี้100 วิวก็อยู่ที่ 0.05 คนนะสตางค์ครับยังไม่ถึงบาทคนนะ ขอปั๊มสัก200แล้วกันครับก็ค่าบริการอยู่ที่1บาทพอดีทุกคนตรงนี้ แล้วก็กดสั่งซื้อเลยทุกคน ปึ๊บระบบก็ได้รับการสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็รอระบบมันปั๊มให้นะครับ วิวเดิมอยู่ที่26คนนะ26วิวนะครับ ก็จะติดตามประวัติการสั่งซื้อก็เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์นะระบบก็กำลังประมวลผลรอสักครู่นะ ทีนี้ก็จะโชว์สถานะของเราครับที่ปั๊มไปแล้วนะว่ามันถึงไหนแล้วแล้วก็บริการที่เราเลือกเนาะปริมาณนะครับตรงนี้ก็ค่าบริการครับโชว์ทั้งหมดตรงนี้เนาะ แล้วก็ระบบเติมเงินครับใครที่ยังไม่มียอดเงินก่อนที่จะไปปั๊มก็ต้องเติมเงินก่อนนะก็เป็นระบบสแกน QR Code แล้วก็ True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็บัตรเดบิตบัตรเครดิตตรงนี้4ช่องทางการเติมเงินเนาะ แล้วก็รอวิวขึ้นสักครู่นะตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาทีวิวก็จะขึ้นนะครับ รอสักครู่ผู้ชม แล้วก็ใครที่มีปัญหาหรือว่าวิวไม่ขึ้นหรือว่าต้องการติดต่อแอดมินครับก็สามารถไปคำว่าติดต่อแอดมินเนาะ ปึ๊บตรงนี้ก็จะ กดเข้าลิงก์ไปก็จะไปเจอแบบว่า QR code ครับถ้ามือถือเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าที่สามารถคุยกับแอดมินได้เลยครับคือช่องทางการติดต่อทางไลน์นั่นเองนะตรงนี้ เวลาทำการก็อยู่ที่ประมาณ 10 นาฬิกาของทุกวันนะแล้วก็ถึง 22 นาฬิกาของทุกวันนะครับ หรือใคร ที่ยังใช้ไม่เป็นครับหรือว่าใครที่จะเริ่มใช้ก็กดไปคำว่าดู YouTube เนาะก็จะเป็นช่อง YouTube ของเขานะครับตรงนี้ ดูซิว่าวิวขึ้นยังทุกคน แล้วก็รอสักครู่ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการปั๊มคนดู TikTok ครับที่เราปั๊มมาเมื่อกี้แล้วก็ปริมาณครับ200คนก็ขึ้นเรียบร้อยครับของเดิมอยู่ที่55เนาะ ก็ขึ้นมาประมาณ200ครับรวมทั้งหมดเป็น255ครับก็ใครที่อยากใช้บริการนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ใต้ description แล้วกันครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับผม